มันจะไม่ช็อตตรงนี้ใช่ไหม
เอาล่ะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ใน map Dead Rails กันนะ หรือว่า map รถไฟมรณะ วันนี้เราจะไปวิ่งหนีซอมบี้กันครับทุกคน แต่ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมพาน้องมาด้วย แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมต้องไปวิ่งหาก่อน ไหนติ้มอยู่ไหน พี่มาละ
อยู่นี่ไง
เอา
อ้าว
<laughs> อยู่หลังไพ่ แล้วเรามาอยู่ใน map แล้ว เขาบอกให้เราไปลากทอง ตรงนู้น
ใช่ให้เราไปเอาทองไปขายซึ่งทองอยู่ในร้าน trading
Trading Post
ใช่
ตอนนี้แพงนะทอง
ทองได้ห้าสิบ
นี่อ่ะเราได้ตังค์มาแล้ว
โอ้ย แล้วพี่ก็เก็บตังค์
เก็บตังค์เลย แล้วก็ไปซื้อถ่าน
ไม่ใช่นี่นี่เลย
ใช่ไหม ซื้อนี้เหรอ งั้นพี่ซื้อเลยนะ
<laughs> ใช่พี่เนี่ยอันนี้พี่จัดการเรื่องปืนเลย
พี่ได้ปืนละ รีบมา เราพร้อมยัง
ไม่ไม่พร้อม
อ้าว งั้นเราไม่ไป เรากลับดีกว่า ออกเกมกันปะ
<laughs> เลิกเล่น
<laughs> ไม่ได้ เราต้องไป
ไปที่ไป
เดินทางเลย โชเฟอร์ โชเฟอร์ เลี้ยวซอยหน้านะ
เดินทางได้เลี้ยวเลี้ยวไม่ได้พี่ถ้าเลี้ยวมีแต่แบบหักลงไปอะ
เราไงกันเราจะแวะหมู่บ้านไหม หรือว่าแวะตามทางก่อน
เราจะแวะตามทางถ้าน้ำมันหมด
เราเน้นเอาชีวิตรอดดีกว่า ไปให้ได้ไกลที่สุดอะ
ใช่
โอเคปะ
แปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นพี่เชื่อผมดิ
โอเค ก็เองแบกไง
ไม่แวะ
เองพูดแล้วอะว่าเองแบก
ใช่บ้านฟ้าไม่แวะไม่เห็น
เออเอ้ย บีบแต่ใครบีบอะ
อ๋อผมเองแหละ
เองบีบแต่ได้ด้วยเหรอ
นู่นอะข้างบนบนหัวพี่อะเนี่ยเนี่ยไอไอที่มันยื่นออกมาเหมือน
ไหนอะ เฮ้ยติมติมพี่ตก พี่ตกติมอยู่
<laughs>
เองบอกให้พี่ดูปล่องข้างบนนะพี่ก็โดดดูแล้วพี่ก็ตกลงมาเลย
พี่ ดูไม่รู้
ติมบอกให้ดูข้างบนน่ะ พี่ก็โดดดู นี่เหรอ
แต่ใช่
นี่
อย่าบีบเยอะน้ำมันหมดไว
อะ
ไม่ผมล้อเล่น
เต็ม หมดแล้ว
แต่อันนี้หมดจริง
ไปเลย อันนี้เป็นเชอรีฟ แต่เราไม่มีตัวให้สองค่าหัว นี่หมู่บ้าน อันนี้เราต้องวิ่งไหม
เราต้องอยู่บนรถไฟก่อนได้พี่ให้มันมาหา
อ๋อ มันขึ้นบนรถไฟไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แน่
อ้าว ทำไมพูดกันนะ
<laughs> ไม่
โอ้ย ติม โอ้โหโดดอย่างไวเลยนะ
บอกแล้ว บอก <laughs>
<laughs> โดดอย่างไวเลยนะ
บอกแล้วไม่แน่บอกแล้วไม่แน่
หันมาน้องไม่อยู่แล้วอะ
อยู่ไปเดี๋ยวซวย
ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมด
เราต้องใช้ปืนแล้วแหละเพราะว่าเราเข้าหมู่บ้านแล้ว
เฮ้ยนี่นี่นี่ มีแขนโผล่มา
เฮ้ยตีนี้ได้ ตายแล้ว
ตาย
โอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวตาย
ติม ติม เดี๋ยวพี่ไปล่าซอมบี้มา อ้าวหมดแล้วเหรอ ยังนี่
ยังพี่แต่ว่าใช้ปืน
ติมเก็บของเลย ใช้ปืนเหรอ
ใช้ปืนก็ได้พี่
แล้วตอนคืนซอมบี้มันจะมาอีกไหมอะ
มาพี่ มา
แล้วเราต้องรีบเคลียร์ให้ไวใช่ปะ
ใช่เราต้องเคลียร์ให้ไวที่สุดเรารวยแล้วพี่
ทำไมอ่ะเอ้ยติมพี่เจอกระสุนเก็บเลย
สี่หนึ่งหกหกหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
โอ้โห หมายเลขเรียกซอมบี้พี่ช่วยด้วย พี่ไปช่วยด้วยพี่ไปช่วยด้วยออกมานอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกช่วยด้วย
ไหนอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมเจอหมายผมเจอหมาย พี่ไป
ไหนติมทำไร
นี่ พี่เห็นป้ายนี้ไหม
อ่า
พี่จำเลขมันไว้นะ
สี่หนึ่งหกหกหนึ่ง
มาให้ดู
พี่เห็นละ
แล้วพี่ก็เอาไปเปิดเอาพี่เอาไปเปิด
อ่ะแล้ว อันนี้สี่อ่ะ หนึ่ง
พี่เห็นหรือเปล่า
อู้เราเปิดได้แล้ว
โอ้
เงินติมเงินติม
เก็บ
พี่ขอมั่งได้ไหมเอาติมไปหมดเลยอ่ะพี่อยากได้ปืนอ่ะ ติมเอานี่ไปขาย
ใช่อันนี้ขายได้ห้าสิบอันนี้ยี่สิบห้ามั้ง
ติมเอาไปเลยติมเอาไปเลยแบ่งกันแบ่งกัน
ใช่ แบ่งปันแกโอ้โหรู้สึกผิดเลยเมื่อกี้ โอ้โห พี่ไปไม่น่าแบ่งเลยเนาะ
ก็อย่างเงี้ยคนเราอ่ะ
รู้สึกผิดยังไงไม่รู้เนาะ
ผมมีอะไรผมก็แบ่งน้องตลอดแหละ ติมติมเราต้องไปแล้วนี่เราเพิ่งเดินทางมาแค่แปดพันเมตรเองนะ
ใช่นั่นน่ะหมู่บ้านหน้ามันจะครบครบทุกหมื่นเมตรมั้ง
แล้วคือมีซอมบี้ปะ
นั่นแหละพี่เห็นตัวหลังปะเห็นตัวหลังปะขายได้โคตรแพงอ่ะ
แล้วพี่มีกระสุนอยู่สี่นัดอะติม
พี่พี่ยิงให้ได้นะ เดี๋ยวผมช่วยผมยึดเอาพี่พี่มันโหดพี่
พี่ลงเลย
พี่ไปพี่ พี่ไปพี่
ติมติม
พี่ไปสองตัวพี่พี่ไปสองตัวพี่ไปพี่ไป
โอ้โหติม ไปไปติมออกรถติม
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยนี่นี่ติมไม่ค่อยไปไม่ค่อยไปให้มันวิ่งตามรถมา
ไม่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 มันมันโดนไอ้นี่ยิง
อ๋อให้ป้อมปืนยิงเหรอ
เนี่ยมันโดน ใช่ใช่ <laughs> ไหนโหดวะเกี้ย
ไม่โหดโหโหดตรงไหนลูกกระสุนพี่หมดเท่านั้นแหละ ตายแล้วตายแล้วติมตายแล้วติมตายแล้ว นี่อ่ะ
โอ้พี่ไปไม่ได้มาแค่สาม
นี่อ่ะ
มันมาเพิ่มเพิ่มมันมาเพิ่ม
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเก็บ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 
เต็มของพี่เต็มกระเป๋าเลย
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
คน ที่เขามาช่วยเรายิงเมื่อกี้ไงมึงไปตีไปตีหัวเขาทำไม
<laughs> อ่ะไม่รู้
เราของมาขาย
อ้าว พี่ขายอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
นี่อยู่ตรงนี้ โอ้พี่ได้ห้าเหรียญน่ะ
พี่เอาอันนี้ไปขายได้นะ
เอ้ยพี่พี่ต้องการกระสุนน่ะ
ผมมีอยู่หกนัดลูกซองถ้ามันวิ่งเข้ามามันกระโดดเฮ้ยมันมีม้าตายอยู่พี่ เฮ้ยมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
เอามาเลย พี่ขายเจ้าหมาป่าแล้ว พี่มีเงินร้อยห้าเหรียญแล้ว
นี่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 
อะไรอ่ะ
ที่พี่อยากได้ ล่าค่าหัว
อ้าว ใส่เลย ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจพี่ผมลืมไป
เจ็ดสิบห้าเหรียญซื้อเลย
ถ้าพี่เหลือตังค์อะ
เอาละ
ซื้อหมวกไฟก็ดีนะ
หมวกไฟหมวกไฟ หมวกไฟอ๋อนี้เหรอติมวางไม่ให้เหรอ
ใช่ตอนแรกผมจะเอาแหละแต่ผมมาซื้อของอื่นก่อน
ใช้แล้วพี่ใช้แล้ว พี่เอาม้าขึ้นเรือก่อนเอ้ยขึ้นเรือก็แย่ละ
ม้าขึ้นเรือเสือขึ้นป่า
ไม่ใช่นั่นม้าพึ่งพึ่งเรือ
อ่ะ
นี่ติมรถไฟพลังม้า
ไหน
นี่ไง
เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งพี่
อันนี้
สองม้า
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่อย่าลืมปักของ
อ่ะติมเดี๋ยวพี่ยืนข้างหน้าติมขับเลย
ได้ พี่อยากกระโดดนะ
อืมไม่หรอก มั้ง
เราจะไปครั้งเดียวแล้วไปถึงบ้าน
แสบตาติม
นะ ทำไมพี่
ไฟรถมันส่อง
เราจะข้ามหมู่บ้านนี้ไปเลยเหรอ
แล้วแต่ติมอ่ะเอาที่ติมว่าดีอ่ะ ติมว่าอันไหนดีเอาแบบนั้นแหละ
แต่ว่า เราเพิ่งซื้อปืนมาใหม่อ่ะเราก็ต้องลองทดลองอ่ะ
อ๋อแต่เป็นกระสุนนะ
ได้ ถ้าเราชนะหมู่บ้านเนี้ยเรารวยนะพี่ชนะหมู่บ้าน
จริงจัง รวยเลยเหรอ
จริงจัง รวยดิเราไล่เนี่ยพี่เห็นซ้ายปะ
รออะไรอ่ะไปดิ
ผมไม่รู้มันทำอะไรได้นะ
กลิ่นเงินมันหอมหวานน่ะ
เอ้ยผมไม่รู้ผม ผมไม่เคยเห็นบ้านหลังนี้นะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แวมไพร์ติมแวมไพร์
แวมไพร์ขายได้ราคาดี จริง
เอาไป กลิ่นเงินมันหอมหวานว่ะ
ปักรถไว้ก่อน เราจะแวะซ้ายก่อนหรือเราจะแวะข้างหน้าก่อน
แล้วแต่ติม
เฮ้ยทำไมมีเสียงเนี่ย
นั่นสิติม ติมข้างหลัง
อ๋อข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้าก็มี
ข้างหลังตายแล้วแวมไพร์
โอเคเก็บแวมไพร์เก็บแวมไพร์ไว้รถ
ตาย เราจะไปหมู่บ้านตรงนู้นไหม
เราต้องไปเพราะว่าเรา
ไปดิไป
มีเรามีกระสุนละ
เฮ้ยเราเรามีพลังม้าอยู่นี่
เอ้ย
เดี๋ยวพี่วิ่งเรียกตีนให้
แล้วงี้ใครสวย
ติมสวย
ไม่มันไล่พี่ไปพี่ไปสวย
เอ้ยไม่เห็นมีซอมบี้เลยติม มีที่ไหนน่ะ ติมเมื่อกี้มีตู้เซฟด้วยไม่มีซอมบี้ไม่มี
อ้าว
อืมงั้นเรารีบไปดีกว่าติมเดี๋ยวมืด
โอเค let's go นี่ไง ถึงเลย จัดให้ตามคำขออ่ะ
ซอมบี้เต็มอ่ะ
แล้วหมู่บ้านใหญ่อ่ะแต่เลยอ่ะ
จอดเลยยังจอดยัง
ถอดแล้วพี่เลยเลยนิดหน่อย
พี่ขึ้นม้าก่อนละ แต่ม้าพี่เจ็บอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปลากมาให้ มาแล้วทำไมม้าเราเจ็บอ่ะ
มันโดนยิงมั้งพี่ ไม่ก็โดนชนจากรถไฟ
แล้ว เต็มเต็มพี่พาเพื่อนมาหา
พี่มา พี่พี่มาเอาของในบ้านก็ได้นะพี่ไม่ไปโอ้โห
ไม่ไม่เต็มเต็มมาหน้าบ้านก่อนเต็มเต็ม
โห
เต็มหัวหน้าบ้านก่อนเต็มเต็ม
โห โห โห
วิ่งวนวิ่งวน
มันมันมันไม่วนพี่แล้วไง
อ่ะทำไมอ่ะ
มันวนผมแล้วไง โอ้
ติมพี่มาแล้วติมติมดูข้างหลังด้วยติม
โอ้
ติมสู้มัน
ตายหมดแล้วพี่
เก๋เก่งมากน้องเลิฟ
โอ้
ไม่เสียแรงที่พี่ลากให้พี่เหนื่อยสุดๆเลยนะ
โห ผม ผมผมรักเลยอย่างเงี้ย
กว่าพี่จะลากมาได้นี่พี่เหนื่อยมากนะติมรู้ไหม
<laughs> ผมว่าหาของดีกว่า
ไหนเราไม่เห็นรวยเลยติมบอกว่าเราลงหมู่บ้านเมื่อกี้แล้วเราจะรวย
โอ้ยเริ่มรวน เราเราต้องไปขายก่อนพี่ โอ้ย
อ๋อ
อุ้ยเหี้ยตกใจ
ไหนอ่ะโอ้ยติมติมเป็นไร
เปล่าพี่ผมตกใจนิดหน่อย
วู้ วันนี้ของดีมากติม
พี่วายมืดแล้วพี่
มืดแล้วทำไม
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเราไม่กลัวละ พี่ไปไม่เห็นมัน drop ไม่เห็นมัน drop ไปนี่เลยเหรอ
ติมอันนี้อะไรอ่ะสายล่อฟ้า
มันเอาไว้ล่อสายไฟมันจะมีตอนหนึ่งที่แบบ เขาเรียกอะไรนะแบบเอาไว้
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
เออ นั่นแหละนั่นแหละพี่แบบนั้นแหละ <laughs> แบบนั้นแหละพี่
ขออภัยในคำหยาบเมื่อกี้
<laughs>
น้องๆอย่าพูดตามนะคำหยาบ เป็นอาการตกใจเพียงเล็กน้อยถึงปานกลาง อ่าเนี่ยพี่เอาสายล่อฟ้ามาให้
มันจะไม่ช็อตตรงนี้ใช่ไหม
นี่อ่ะ
ไม่ทันทันคำอ่ะ
เราต้องไปเปิดตู้เซฟใช่ไหม อันนี้เอาใส่ไปเลยก็ได้นะเนี่ยพวกล้อพวกอะไรเนี่ย
ใช่พี่
ไหนอ่ะที่ตรงไหนอ่ะ ฝั่งตรงข้ามเหรอ
หมายถึงอะไรพี่
น่ารับอ่ะ
มันหา drop จากซอมบี้อ่ะ
นี่ไง
เอ้า
ดรอปอยู่นี่
อยู่ไหน
เนี่ย
ไหน
ห้าสองหกห้าสี่
<laughs> นั่นแหละเข้าแบงค์ไปฝากเงินเลยพี่
แบงค์อยู่ไหนอ่ะ ห้าสองหกห้าสี่ ห้าสอง หก
หกห้า สี
สี่
่
เนี่ย
โอ้
ติมไม่เห็นมีอะไรเลยติม
โห
อ้าวทำไมพี่เก็บไม่ได้อ่ะ
พี่กด F ให้มันโดนใช่
ติมไม่มีอะไรเลยหมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีโอ้แต่แต่เราก็แน่นเหมือนกันนะเต็มถุงเลยนะเต็มเต็มถุงเลยนะ พี่พี่ได้แค่ห้าอันเองเต็มถุงเลยนะน้อง
อ่าผมได้สิบเอง ไม่มีอะไรเลยนะ
พี่ว่าพี่ไหวนะเองไวกว่าพี่อีกนะพี่ได้แค่ห้าอันหันมาเต็มถุงเลยอ่ะ
ของ ของ ของแบบนี้ไม่ต้องไว้
ไปเอารถไฟเลย ด้านขวามีแล้วก็เอ้ยเสียงอะไรเยอะ ไอ้เมื่อกี้เหรอด้านขวาเมื่อกี้เหรอ
ซอมบี้ ใช่ใช่ใช่
แล้วนี่คือหมู่บ้านอะไรอ่ะ
ถึงแล้วหมู่บ้านนี้จุดแวะพักจุดแวะพัก
อ๋อ
ปั๊มปตท
ไปไปขาย
ไปเอาซอมบี้ไปขายด้วยนะ
ช่วยกันสิช่วยกัน
<chuckles> ผมขอแต่งรถแป๊บ พี่ไปไปยืนหน้าหน้าหน้าตรงจุดขายอะห่างๆนิดนึงอะแล้วพี่ก็กด F
พี่กลัวพี่จะขายแบงค์สีแดงไปดิเมื่อกี้
แม็กสีแดงมันขายไม่ได้พี่
มันขายได้ อ๋อเหรอ
ไม่
ตอนนี้พี่มีเงินร้อยสามสิบเหรียญละ แล้วเราต้องทำอะไรกันต่อ
เราต้องซื้อกระสุน
เออพี่ซื้อกระสุนกันดีกว่า
ใช่พี่ไปซื้อกระสุนเลย
พี่ว่าแค่เรามีปืนนี้เราก็ easy แล้วนะ
มันก็ก็ถูกมันก็ก็ใช่
เราซื้อมาได้ไหมเราอยากได้มาตัวใหม่อ่ะ
ปืนนี้มัน เอ้ยเราเราซื้ออานขี่ม้าได้นะแต่แล้วเราก็ไปหาม้า
ไม่อะแล้วมันเพิ่มเลือดมาไม่ได้เหรอ
ถ้าไม่ได้พี่
ตีมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อเกาะ ผมมีเงินร้อยหกสิบ
พี่ซื้อกระสุนก่อน
เราต้องแวะด่านหน้าเพื่อฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มเชื้อเพลิงแล้ว
ไป ตีมพี่ตกอีกแล้ว
ไฟม้าขาวพี่ไฟม้าขาว
ไม่มีแล้วไม่มีอานแล้วอุ๊ย
ไม่อันนั้นมีอานอันนั้นมีอาน
ยิงไกลได้ใช่ไหมปืนอ่ะ
ใช่ ตายแล้ว น่าจะใช่
คนหรือม้าอะตาย
โอ้ย
ไอ้นิดอะม้าขาวอ่ะ
ไว้ไว้ไม่ไว้แล้ว
นี่ไงเฮ้ยมันมีของด้วยเหรออ๋อ ตีมม้าขาวของพี่
เออ พี่ไปพี่ไปพี่ต้องเก็บพวกมันนะมันเป็นบาวตี้
เอาม้าติดไว้เลย เราม้ามาหลายๆตัวไหมติดไว้เลยอะ
ติ ใช่กี่แรงม้าก็ว่าไป อ่ะห่อละห่อละ
ไออะไรอาหู้อะไร
มาแล้วมาแล้วนะมาแล้ว
เป็นม้าป่าเดียวดาย ไปด้วยติม
ไปพี่
ติมมันเยอะมาก
ไปพี่ขึ้นมา
ไฟขึ้นยากยาก ไปติมไป
ถ้าเราขึ้นยากซอมบี้ก็จะขึ้นยากเว้ยพี่
จริง
นี่แหละตรรกะ งั้นเราแวะหมู่บ้านนี้พอแล้วเราก็จะไหลยาวแล้วเพราะของเราฟูลอยู่แล้ว
มืดนะมันมืดอยู่นะติม
เรามีหลอดไฟนะพี่ โอ้โดนม้าหมดเลย
ติมมันมีเกาะ
พี่ต้องขึ้นขา
ติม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 ช่วยพี่ด้วยติม
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่พี่
เอื้อ ติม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 เราจะตายไม่ได้ติม
โอเคพี่
ติมมาอีกแล้วติมติมทิ้งก่อน ติมเอื้อ
โอ้ย
จบ
พี่สองหมื่นแล้วเนาะ
เราไม่น่าห้าวเลยอ่ะ
ไม่น่าแวะเลยเนาะ
อืมเราไม่น่าใช่เราไม่น่าแวะเลย
<laughs> แต่ถ้าเราไม่แวะเราไม่มีตังค์เลยเนาะ
โอเคครับเพื่อนๆครั้งนี้เราเดินทางไปได้ทั้งหมด สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เมตร สำหรับการเล่นครั้งแรกก็ถือว่าโอเคนะ ไว้ part หน้าผมจะไปให้ได้ไกลกว่านี้ ฝากกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย